เราก็ผ่านมาหลายครั้งนะฮะก็คงจะจะ ให้นักลงทุนต้องใช้ความ ใช้วิจารณญาณนะครับว่า ในการที่ลงทุนในหลักทรัพย์ใดเนี่ยก็ให้ดูหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานเป็นหลักเพราะอย่างไรก็ดีเนี่ย มันก็ต้องกลับมาถึงว่าบริษัทนั้นมีความสามารถในการทำกำไรหรือไม่ เรื่องของปัจจัยทางการเมือง อาจจะมีผลบ้าง แต่ก็อาจจะเป็น เป็นเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ไม่น่าจะมีผล ต่อเรื่องของการประกอบการในระยะยาวนะครับระยะสั้นอาจจะมีบ้างนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าทางที่ดีก็คือเลือกลงทุนในหลักทรัพย์ที่มีปัจจัยที่พื้นฐานที่ดีรองรับดีกว่า
ตอนนี้เราเริ่มมีบรรยากาศทางการเมืองที่ไม่ค่อยเป็นบวกเท่าไหร่ ก็เลยยิ่งทำให้นักลงทุนโดยเฉพาะต่างชาติ ก็เริ่มที่จะกังวลมากขึ้นนะก็เลยอาจจะตัดสินใจชะลอการลงทุนในประเทศไทยไปก่อน แล้วดูสถานการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะเพราะจริงๆเขาไม่ได้ห่วงเรื่องการเมืองมากขนาดนั้น เพราะการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนี่เขาเห็นมาตลอด นะฮะห้าหกปีที่ผ่านมาในบ้านเรามันก็มีมาตลอด ที่ก็เป็นห่วงก็คือว่านโยบายหลักๆ ทางเศรษฐกิจเนี่ยจะไม่สามารถถูกผลักดันออกมานะอย่างตอนนี้ที่กำลังเป็นกังวลอยู่ก็คือนโยบายลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน สองล้านล้านบาท ซึ่งตอนนี้ก็ เริ่มที่จะชัดเจนแล้วล่ะว่าคงจะล่าช้ากว่ากำหนดเดิม แต่นี้จะได้ทำหรือเปล่า จะได้ผ่านกฎหมายออกมาหรือเปล่า ยังไม่มีความแน่ชัดตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่นักลงทุนต่างประเทศเป็นห่วงที่สุด
ส่วนเรื่องพัฒนาทางการเมืองก็ต้องต้องยอมรับจริงๆว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องเห็นต้องเห็นผลก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือวันที่สี่และวันที่เจ็ดนะครับแต่ดูจากท่าที ของทุกฝ่ายเนี่ยผมคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชุมนุมหรือฝ่ายรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าก็ยังอยู่ในทิศทางที่ยังเหมือนเดิมอยู่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน นะครับอันนี้ก็คงอาจจะต้องรอสักนิดหนึ่ง สี่ถึงเจ็ด นะครับแต่ว่าโดยทิศทางของตลาดโดยรวมๆแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเราได้ปัจจัยบวกเข้ามาจากปัจจัยต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งในฝั่งของสหรัฐนะครับก็ จริงๆปัจจัยบวกที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นปัจจัยบวกที่ดูดีพอสมควรเพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเองตัวเลขดีขึ้นแต่ว่าทางธนาคารกลางก็ยังยืนยันว่ายังดำเนินนโยบายผ่อนคลายอยู่ในการประชุมครั้งล่าสุดตรงนี้ก็ถือว่าเราจะเห็นภาพชัดเจนว่าดอลลาร์แข็งน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับช่วงนี้หุ้นไทยก็อาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องของทิศทางของกลุ่มพลังงานตรงนี้ซึ่งก็กลายเป็นกลุ่มที่ไม่เกี่ยวกับในประเทศมันช่วงนี้ราคาหุ้นอาจจะต้องมองเป็นกลุ่มด้วยเหมือนกัน
ประเทศไทยยังไม่เคย ใช้ความเสี่ยงทางการเมืองทำลายธุรกิจใคร ตรงนั้นคือจุดดีนะครับ เราปฏิวัติมาสิบกว่าครั้ง แต่นักธุรกิจต่างชาติที่อยู่ไม่ได้ไปไหน ส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้ถูกกระทบนะครับ นอกจากเรื่องเรื่องของการท่องเที่ยวหรือนักธุรกิจใหม่ๆต่างหาก ไม่เป็นไรฮะ เสถียรภาพทางการเมืองไม่ได้หมายความว่าตัดสิทธิประชาชนในการชุมนุม เสถียรภาพทางการเมืองก็เปิดเสรีให้ทุกคนสามารถแสดงความเห็น แต่ขอให้มีความสงบในการแสดงความเห็นในการชุมนุม
เร็วเกินไปที่จะบอกว่าตอนนี้คนเริ่มกลัวแล้วไม่บริโภคแล้วไม่ใช่ จริงๆในทางกลับกันนะ ถ้าคนกลัวจะต้องยิ่งยิ่งยิ่งตุนตอนนี้ถ้าเขายังไม่ตุนไงก็แสดงว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความเชื่อมั่นยังมีอยู่เพราะฉะนั้นคงต้องติดตาม หกเจ็ด วันต่อไปนี้ครับอย่างใกล้ชิดว่าเป็นยังไง